ครับวันนี้ผมจะมารีวิว DX อุลตร้าแมนรูปแล้วครับผมจริงๆก็จะมี รูปรูปโคลิน รูปไจโร คิมบิคิตันมังกโตคิตัน แล้วก็คิตันเนจิเนชั่นฮีโร่คิตันกิงกะวิตอรี่ คิตันออฟออริจิน คิตันทาโร่ กิงกะกับทีก้าแล้วก็ วิตอรี่ยังไม่มานะครับผม ว่าวันนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนทุกคนดูนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับผม เริ่มตั้งแต่ ตัดตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับผมเล่นเดี๋ยวก่อนเล่นตามสเต็ปนะครับผม เอาแล้วก็เราไปเริ่มกันเลยนะครับ อยากเล่นแล้วครับหยิบบุญใจโลขึ้นมาแล้วครับผมเปิดสวิตช์ข้างหลังสีขาวตรงนี้นะครับ อ่า คือนี่คือเสียงพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม อ่าผมจะเล่นของคาร์โลคิตตันนะครับ ถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผม นี่ดีดลงมาผมจะมีสองเขานะครับผม นี่คือของลอสโซ่นะครับ ถ้าสมมติว่าผมดีดเขาเดียวน่ะ ปุ๊บ นี่คือของแมนบูแล้วครับผม อ่าของดีดสองเขาแล้วครับ ใส่นะใส่นะครับใส่นะครับ อ่าอุลตร้าแมนลอสโซ่ฟิลิปนะครับผมหรือว่าลอสโซ่เฟมันเอง อ่าสมมติว่าคุณอยากใช้ท่าไม้ตายคุณก็ รอชักไปอีกสามรอบคุณต้องรอไอ้ไอ้ไฟจะหายหมดเลยนะครับอ่าแล้วคุณก็สามรอบเดิมนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ อ่าแต่วันนี้ผมผมจะไม่พูดผมคือจะแค่ชี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียงรบกวนของเสียงนี้นะครับผม อ่าผมจะปิดก่อนนะครับ ตั้งแต่จากนี้ไปผมจะจะไม่พูดแล้วนะครับ เอาไปเพื่อส่วนนะครับนี่คือเรียกของออฟลินมีโอนั่นเอง ซึ่งไอเซมมังกโตเรียกมาในตอนที่แปดนะครับ เพราะทำไมถึงถึงไม่ชักอีกรอบนึงเพราะว่ามันรอบเสียงเหมือนเดิมแต่ว่ามันแค่เรียก แล้วเฉยๆนะ อ่าที่ทำได้ส่งหมดแล้วแล้วผม ถึงกลับไปตรงนี้ก็เสียงไปแล้วกลับไปตรงนี้ปกติผมจะไม่เล่นด้วยกันนะ อ่าจะเริ่มอันนี้เราจะเริ่มเล่นอันนี้คติเดี๋ยวสักแป๊บเราจะเริ่มอันนี้ก่อนนะ อ่าก็ได้ครับพอดีเสียงไปนะ อ่าแล้วสเตนบาร์นะ ซิเล็กคริสตัลนะผมกดตรงนี้นะครับผมนี่ จะเด้งขึ้นมาข้างบนเลยนะครับผม อ่าพร้อมแล้วก็ใส่ในรูปใจรู้แล้วครับผม สามทีเหมือนเดิมครับผม อ่า นี่คือ ตรงนั้นนะครับผมถ้าสมมติว่าคนแบบแบบ จะใช้ให้ไม่ตายก็ จะชักก็ได้นะจะกดอย่าดึงเลยก็ได้แต่ว่าผมจะจะถ้าสมมติเป็นผมผมจะกดตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันแล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับอ่าผมจะกดนะครับ กดค้างนะครับอ่าให้ขึ้นเป็นเสียงแบบนี้ อ่าก็รอเสียง standby นะครับผมแล้วก็ ถ้าถ้าดึงสามรอบจะไม่มีเสียงพูดของนักแสดงถ้าว่าดึงสี่รอบจะมีเสียงแสดงตอนจบนะครับผม ซึ่งเป็นตอนใช้ทำให้ตายจบนั่นเอง อ่า แล้วผมชักจะจะดึงสามทีนะสามทีนะครับ นี่คือความแตกต่างครับผม อ่าเห็นไหมครับจะมีความแตกต่างนะครับผม แล้วก็ทุกคนบอกว่าเออทำไมไม่นะผมจะใช้ New Generation Hero แล้วครับผมเอาเตรียมตัวนะครับผม ขออนุญาตถอดนะครับ ผมจะพูดเร็วนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่าเริ่มด้วย New Generation เลยนะครับผม ถ้าเป็นในในซีรีส์ บูจะเป็นคนใช้ได้ไหมครับ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนเป็นลอสซูแล้วกันแหกแบกแนวนิดนึง อ่า นี่นะ ก็แต่ก็ไปรับอ่า New Generation Hero อ่า New Generation Barrier มีแค่นี้นะครับผมอ๋อผมจะถอดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย ถ้าคุณเห็นในซีรีส์ ก็จะมีไอ้นี่ขึ้นมา รูปโคลินนั่นเองในตอนที่สิบห้านะครับผม วิธีการเล่นก็ ง่ายๆเลยครับผม ผมกดตรงนี้ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็จะกดตรงนี้ก็ได้ นี่นะแล้วก็จะกดตรงนี้ก็ได้ ถ้าว่าคนแบบจะดึงออกแล้วก็มันจะมันจะมีปุ่มหนึ่งเลยตรงนี้คุณเห็นไหมครับนี่ข้างล่างนี้ คุณกดตรงนี้ก่อนนะครับคุณกดตรงนี้ก่อนนี่กดตรงนี้ก่อนนะที่พวกผมชี้นะกดตรงนี้ก่อนแล้วก็ดึงออกมา สมมติว่าดึงอย่างนี้มันจะแข็งมันจะดึงออกยากอาจจะมีสิทธิ์หักได้นะ อ่า จะกดตรงนี้สีเหลืองนะครับ อ่ามันจะขึ้นมาจากข้างๆนี้อีกรอบนะครับ เห็นไหม จะน่าจะเริ่มใส่ตรงด่านต้องเริ่มจากตรงนี้ค่อยๆไล่มันนะครับถ้าเริ่มจากตรงนี้มันจะใส่ไม่ได้นะครับผมดูตรงนี้นะครับนี่นะครับ กดนะครับผม อ่า จะมีปุ่มเลขตรงนี้ขึ้นมานะ นะครับนี่ผมชี้ดูอะ โอเคถ้าสมมติกดเนี่ยปกติ อ่า โอเคนะครับนี่คือเสียงเสียงธรรมดานะครับผมจะกดค้างนะ ลูปโคลินบู กดค้างอีกรอบ ลูปโคลินลอสโซนั่นเองถ้าเป็นลูปโคลินบู ใช้ใช้ท่าลูปสแลชได้นะครับถ้าเป็นว่าถ้าเป็นลูปโคลินลอสโซจะใช้โปรเจกต์บัสเตอร์นะครับผม เริ่มจากของลอสโซนะง่ายเลยกัน กดคลิปกิตันค้างเหมือนเดิม อ๋อโทษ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 มือไม่โดน ขอแพ้นะครับ ใส่แค่ตรงนี้นะ ใส่ตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหม กดตรงนี้ก็ได้หรือว่ากดข้างหลังก็ได้เหมือนที่ผมบอก ผมจะกดข้างหน้าเพื่อความเห็นชัดเจน รูปโปรเจกต์มาสเตอร์นะครับ